สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะนะครับในงวดนี้ก็ผลที่ออกนะครับก็จะเป็นในที่ หลุดนะครับเนาะในงวดนี้นะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะก็ชอบ2ด้วยอยู่นะครับ ได้แค่รางวัลข้างเคียงนะครับผลออก9 6 2 1 6 7นะครับ นั่นแหละก็มา แค่ใกล้เคียงนะครับเนาะแค่รางวัลข้างเคียงนี่แหละนะครับแล้วก็พลาดไปนะครับ แต่มา22ก็ไม่ได้เนาะทำไมไม่มาอีกล่ะ22 <laughs> นะครับเนาะ6 7 9 7เนาะพลิกกลับหัวงวดที่แล้วนี่ นะครับให้ไป13นี่ เนาะ31นี่ไม่มา31ทำไมมา21เนี่ย นะครับว่ากันใหม่เนาะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปนะครับก็บางท่านนี่ตามสูตรนะครับสูตรก็เนาะ นั่นแหละ เน้นบนเนาะเน้นบนแต่ไปล่างนะครับแต่สูตรล่างเนี่ยอีกสูตรหนึ่งเนี่ย ที่เน้นล่างก็มาล่างอยู่เนาะนะครับนั่นแหละซึ่ง ก็น่าจะชนกันนะครับชนกันในแค่ใน1 2เนาะ1 2นั่นแหละนะครับที่ชนกันแต่มันบนกับล่างเนาะผมเลยไม่ได้จับมาชนกันนะครับส่วนตัวเน้นตัวเนี้ย ก็คือมันมีในเลขตำรานะครับมันมีในเลขตำราซึ่ง มันก็ชนกันใน6คู่นี้บางท่านก็นำ6คู่นี่แหละไปจับนะครับเนาะส่วนในอีกสูตรหนึ่งนี่ที่ บางที่นะครับเนาะนี่ บางที่เอา6ตัว นะครับสำหรับผลที่ออก ก็จะเป็นในที่9 9 6 2 1 6 7นะครับ เกือบแล้วนะครับเนาะ เกือบแล้วนะครับเป็น97เนาะอันนี้มา96เนี่ยมันเด้งมาฝั่งเนี้ยนะครับเนาะ ก็ตามต่อนะครับสูตรนี้ซึ่งผมก็คำนวณมาแล้วนะครับเนาะ นี่ เวลาพัฒนานะครับสำหรับในสูตรที่บางที่เอาอาจจะเอา6ตัว นะครับของงวดของวันที่13เนาะพุธ13นี่แหละในชุดนี้แหละหรืออาจจะลองนำไปลดแต้มเนาะนะครับอาจจะลองนำไปลดแต้มดูนะครับเผื่อมันจะมาเหมือนงวดที่แล้วอาจจะเป็น84หรือ94หรือเปล่านะครับสำหรับบางที่เอาตรงนี้เนาะเป็น2ตัวล่าง ก็แคปหน้าจอกันไปนะครับ ส่วนในที่ในอีก2สูตร มาดูกันนะครับสูตรที่เข้าเนาะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับเนาะสูตรเข้ามีเข้ามีหลุดเนาะนะครับ ก็เอาสูตรนี้กันก่อนนะครับเป็นสูตรบนเนาะสูตรบนแต่มาล่างนะครับเนาะแต่มาล่างแต่ก็6 7ไม่มีเลยนะครับเนาะ6กับ7บนนี่ ก็มาดูผลเราก็เอาผลในงวดที่แล้ว นะครับมาคำนวณ ก็จะเป็นนะครับในที่9 6 2 1 6 7นะครับ นะนั่นแหละนะครับเนาะ ไปล่างนะเป็นสูตรบนก็ขอให้มาแล้วกันเนาะนะครับจะบนหรือล่างนี่ผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับสูตรง่ายๆเลยนะครับโดยที่เราจะนำ ในหลักแสน นะครับหลักพันแล้วก็ในหลักร้อย แสนพันร้อยนะครับจับมาบวกกันก็จะเป็น9บวกกันกับ2บวกกันกับ1 9บวก2นะครับเป็น11เนาะเดี๋ยว1 1 1บวกกับ1ก็จะได้2ถึงขั้นตอนตรงนี้เราเพิ่มแต้มไป1แต้ม ลดแต้มมานะครับก็จะเป็น1แล้วก็0นั่นแหละเราก็จะวนนะครับภายใน4ตัวนี้นะครับจับวนสลับกันไปนะครับก็จะมีในที่ใน0 0 0 1 0 2 0 3แล้วก็จะเป็นในที่ใน1 0 1 1 1 2 1 3แล้วก็จะเป็นในที่2 0 2 1 2 2 2 3แล้วก็3 0 3 1 3 2แล้วก็3 3นะครับ นี่แหละจากแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะ ยิ่งในงวดที่แล้วเนี่ย มาในตัวที่ตรงเลขตำราฝันนะครับ ในงวดนี้มาดูกันนะครับถ้าจับทั้งหมดนี้ก็คงไม่ไหวหรอกเนาะหรือใครจะจับทั้งหมดนี้นะครับก็ได้นะนะครับ นะครับก็ขอให้มาอีกแล้วกันเนาะสำหรับในสูตรนี้ซึ่งเราจะ ดูนะครับเอาในหลักแสนหลักหมื่นนี่แหละ ในเลขตำราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้ แถวเดียวกันเลยเนาะงวดที่แล้วเป็น57 97อยู่แถวเดียวกันตอนนี้อ้าวนะครับเป็นเลขที่ออกตัวเก่าติ นี่แหละอยู่ในแถวนี้นะครับ ก็อยู่ในแถวนี้ก็เราจะเอาในแถวนี้แถวบนแถวบนก็ไปอีกนะเอาแค่3แถวนี้ก็พอนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันชนในตัวไหนบ้าง ก็จะเที่ยวเท่าเท่าเที่ยวเท่าเท่าที่ชน0มี0อะไรบ้าง0นี้ไม่มี1มี1อะไรมี1 3 1 3 1 2 1 1 1 0 2 2มี2 1 1 2อ่ะเป็นตัวกลับนะผมไม่ได้ขีดให้เนาะ แล้วก็3 3นี่มี1 3อ่ะ1 3ก็ตรงนี้เนาะ ไม่ได้เขียนให้เนาะเพราะว่ามันเป็นตัวกลับ เนี่ย ในงวดนี้มีแค่4คู่เองนะครับเนาะ ซึ่งสังเกตว่ามันมาตรงๆเนาะเนี่ยถ้าจับไปเนี่ยก็จับชุดตรงๆแล้วกัน นะครับ อันนี้มีกลับด้วยเนาะ อ่ะนั่นแหละนะครับเนาะ1จะมาอีกไหมก็ไม่แน่นะครับเลขหวยลาวนี้ชอบไหลนะครับเนาะก็จะเป็นนะครับในงวดของวันที่13เนาะพุธที่13ก็บนนะครับ หรือล่างนะครับเนาะนะครับเพราะว่างวดที่แล้วมาล่าง2112นะครับ นี่แหละ อ่ะก็เรามาดูในสูตรนี้ เผื่อมันชนกันเนาะเหมือนในงวดที่แล้วเนี่ยถ้าชนกันนี่อาจจะเน้นๆไปเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้นี่ก็คือเราจะนำเนาะนี่นะครับนำในเลขตรงนี้ที่ออก เหมือนในสูตรนี้แหละนะครับนี่ สูตรนี้ก็ใช้ในตรงนี้นะครับก็คือ งวดที่มันออกเนี่ยนะครับ3หลักร้อย3หลักหน่วยนี่ ซึ่งในสูตรนี้นะครับ ก็เราจะเอาในงวด นี่ในตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมาเป็นเลขเด่น ซึ่ง นั่นแหละนะครับเนาะก็จะเป็น3กับ1นี่3กับ1 2ตัวมา1ตัว นะครับตัวที่จะมาจับก็คือนี่แหละนำหลักหมื่นนี่ นะครับเพิ่มแต้มลดแต้มมาเราก็มาดูในงวดล่าสุดกันเลยนะครับ ก็จะเป็น3กับ0นี่นะครับให้ไปไม่มาเลยนะครับเนาะ หรือว่าจะตามเลขเดิมเนี่ย มัน3กับ0เนาะเอาก็8คู่นี่แหละ ตัวที่จะมาจับเลยก็นี่แหละตัวใน หลักหมื่นนี่แหละ นะครับงวดที่แล้วเป็น1เนาะ งวดนี้เป็น0นี่งวดที่แล้วเป็น1วันนี้เป็น0ก็เพิ่มแต้มไปแต้มหนึ่งนะครับ0ก็จะเป็น1นอกนั้นก็ลดแต้มมาก็จะเป็น0 9 8 7นะครับ ก็ตรงนี้ตัดไปอีกตัวหนึ่งก็จะได้ไม่ต้องเยอะ นะครับก็จะเป็นในที่ใน7 9 0 1ที่จะมาจับกับ3กับ0ก็จะได้3 7 0 7 3 9 0 9 3 0 0 0 3 1 0 1โอเคนะครับ นี่แหละก็จะได้แค่นี้นะครับ ก็ ดูว่ามันชนกันไหมเผื่อมันจะเหมือนในงวดที่แล้ว นี่เลยครับ ชนกันในที่3 1 1 3นะครับแล้วก็จะเป็นในที่0 1 1 0 3มี3ไหนอ่ะ30เนาะ30 3 1 0 1ที่ชนกันนะครับ หรือว่าจะเอาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย96เนี่ยมาดูในเลขตำราก็ได้เนาะ เนี่ยในตรงนี้มีในเลขตำราไหม 37 39นี่อาจจะเป็น39ก็ได้ที่มา ในตรงนี้ก็มี39 09ด้วย07มีไหมไม่มีก็ตัดไปนะครับ37ไม่มีก็ตัดไป00อ้าวเลขบอหรอก00นะ นี่แหละสำหรับในสูตรเนี้ย อันนี้เป็นสูตรนะครับ เป็นสูตรบนเนาะซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยก็มาบน นะครับ ก็ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับเนาะ2167นะก็มาบนงวดก่อนก็มานะครับ ถึงจะเป็นตัวกลับ นะครับ สองตัวล่างโอ้นะครับงงแล้วนะครับ สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างขออภัย นะครับ งวดก่อนก็มานะครับงวดก่อนนี่ วันนี้เนี่ยแหละนะครับงวดล่าสุด เลขนี้นะครับ สองตัวล่างนะครับสูตรนี้เป็น2ตัวล่าง2ตัวล่างแล้วงวดวันที่ 13/7 นะครับ ก็แคปหน้าจอกันไปนะครับ ส่วนในสูตรนี้นะครับเป็น บนนะครับ ก็แคปหน้าจอกันไปนะครับ ส่วนสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับสำหรับในบางที่เอา6ตัว ก็แคปหน้าจอกันไปนะครับ <laughs> งวดที่แล้วนะนิดเดียวเองนะครับนิดเดียวเองเกือบแล้วนะครับเกือบฟุกเข้าแล้วนิดเดียวเองอ่ะวันนี้ก็ลองดูนะว่าจะมาไหมนะครับในที่ใน6ตัวนะครับเนาะอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวในชุดโค้งสุดท้ายนี่ต้องเน้นแล้วนะครับเนาะ นะครับนี่แหละเราเอาเฉพาะวันพุธกับวันศุกร์แล้วกันนะ <laughs> วันศุกร์เดี๋ยวก็เอาเน้นเน้นหนักๆนะครับหวยชอบเข้าวันศุกร์นะครับนี่แหละ พลาดไปนะครับเสียดายเนาะจะออกมา31ก็ไม่ได้เนาะนะครับจะออกมา22ก็ไม่ได้เนาะนะครับเนาะ <laughs> มาออก21นะครับอ่ะก็แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ